คุณผู้ชมคะจากคลิปที่สถานีรถไฟอยุธยาที่มีคุณป้าท่านหนึ่งเดินเข้าไปตบเด็กนักเรียนซึ่งไม่ยืนเคารพธงชาติตอนที่เพลงชาติดังขึ้นเนี่ยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะก็จะเห็นว่าตอนเพลงชาติขึ้นเนี่ยทุกคนยืนหมดก็จะมีน้องคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักเรียนที่มากับเพื่อนเพื่อนเนี่ยยืนแต่ตัวน้องไม่ได้ยืนเคารพธงชาติ แล้วคุณป้าท่านนี้ซึ่งใส่เสื้อสีแดงเนี่ยค่ะลักษณะก็คือมีการตะโกนต่อว่า ในทำนองว่าทำไมถึงไม่ลุกขึ้นยืนเนี่ยค่ะ แล้วสุดท้าย ก็เป็นฝั่งของคุณป้าที่เดินไปหาน้องแล้วก็ตบ เนี่ยค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดของสถานีรถไฟเนี่ยจะบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ นี่เป็นจังหวะช่วงที่เข้าไปต่อว่า แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ จิกผมผลักหัว ก็มีคนเข้าไปห้ามนะคะ ล่าสุดคุณป้าคนนี้ซึ่ง เรียกกันว่าป้าปู เดินทางเข้าพบตำรวจเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ไปที่โรงพักพระนครศรีอยุธยานะคะยกมือกล่าวคำขอโทษ โดยที่เธอบอกถึงสาเหตุที่ทำไปเธอบอกว่าเธอถามเด็กว่าทำไมถึงไม่ยืนตรงเคารพธงชาติทั้งๆที่เพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันก็ยืนแต่เด็กตอบว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล เธอก็เลยเกิดอารมณ์ขึ้นมายืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการเมืองขายของอยู่ที่สถานีรถไฟมานานก็เห็นทุกคนเขายืนเคารพธงชาติทั้งตอนเช้าและตอนเย็น
คือเกิดอารมณ์ชั่ววูบ ไม่ไม่เกี่ยวกับพวกการเมืองหรืออะไรทั้งนั้นอ่าเห็นเด็กนั่งอยู่เฉยๆคือเพลงชาติขึ้นก็ถามเด็กว่าคนไทยหรือเปล่าไอ้หนูคนไทยหรือเปล่าลูกเด็กก็ตอบว่าทำไมล่ะป้า เป็นสิทธิส่วนบุคคลมาก้าวก่ายสิทธิอะไรของเขาก็เลยบอกอ้าวแล้วหนูใส่ชุดนักเรียนแล้วทำไมไม่ลุกขึ้นล่ะแล้วน้องถามมาว่าแล้วป้าแล้วป้านะมันมายุ่งอะไรด้วยล่ะแล้วป้าจะป้ามี ไม่ป้าทำขายของไปดังนั้นก็คือ โมโหก็เลยเข้าไป ทำร้ายน้องเขา
เขาบอกป้าไหมว่าเป็นประจำเดือนอะไรฮะ
ไม่ได้บอกค่ะไม่รู้ค่ะ ทีนี้ก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวแล้วพอแล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
ผู้เสียหายยังไงบ้างครับ
ก็ ก็ขอขอกลับขอโทษเพราะว่าป้าก็ไม่ตั้งใจแต่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบเกิดบันดาลโทสะ
คุณป้าก็ขายของอยู่แถวๆสถานีรถไฟนั่นนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้มีโอกาสได้พบกับทางครอบครัวของน้องที่ใส่ชุดนักเรียนที่ถูกทำร้ายเนี่ยค่ะก็มีบรรยากาศช่วงหนึ่งหลังจากที่คุณป้ายกมือไหว้ขอโทษระบุว่าเป็นอารมณ์ชั่ววูบยืนยันไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมือง จับมือกับคุณพ่อของน้องนะคะ ขอโทษคุณพ่อน้อง พ่อเด็กก็ให้อภัยแล้วก็ขอให้เป็นบทเรียนค่ะ
เอาพี่พูดอะไรบ้างเอาพี่พูดหน่อย
ก็ขอโทษที่ทำไปเพราะว่าก็ไม่ไม่ได้ตั้งใจเป็นอารมณ์ชั่ววูบขอให้อภัยให้ป้าด้วยกันแล้วกัน
โอเคครับก็เบื้องต้นก็ผมก็ให้อภัยนะครับ แล้วก็เก็บเป็นบทเรียน
โอเค โอเคจ้ะ
นะครับ ในการใช้ชีวิตในต่อไป
จ้ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องอื่นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
จ้ะ โอเคจ้ะ
ขอบคุณลุงนะ ขอบคุณลุงท่านนะ
ฝั่งครอบครัวของน้องที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยค่ะระบุนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดคือพอดีเด็กเนี่ยมีประจำเดือน เด็กปวดท้องก็เลยยืนไม่ได้ยืนไม่ไหว แล้วก็ยืนยันว่าเด็กไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องการเมืองเป็นนักดนตรีมือกลองของวงดุริยางค์โรงเรียนด้วย เนี่ยค่ะก็เป็นคำอธิบายว่าที่ไม่ยืนไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการเมืองแต่เป็นเพราะว่าเด็กเนี่ยมีประจำเดือนแล้วก็ปวดท้อง ลองฟังเสียงลุงของน้องกันดูนะคะ
อย่างน้อยก็เป็นบทเรียนของป้ารับรองแพทย์ออกมาตรวจภายในเลยเมื่อวานเนี้ยก็คือตรวจตามตามขั้นตอนของแพทย์เลยว่าน้องเป็นเป็นประจำเดือนอ่า ไม่อธิบายก็ บางทีอ่ะ คนปวดอะครับคนปวดมันทำอะไรไม่ได้มันก็ปวดบางทีมันมันไม่อยากพูดอะไรอ่ะพอพอเจอแรงกระแทก หรือว่าคำพูดถี่ๆเข้าก็อาจจะมีโต้เถียงกันว่าเอ้ยมันเป็นสิทธิ์ของหนูนะที่หนูไม่ยืนเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของหนูมัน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 ไม่เกี่ยวกับป้าอะไรเงี้ยอะไรเงี้ย แล้วก็เลยเกิดบันดาลโทสะการขาดสตินะครับการขาดสติพอไม่มีสติมันก็ออกมาทางวาจาออกมาทางการกระทำก็ต้องให้อภัยครับเพราะว่าไม่ได้ติดไม่ได้ติดอะไรแต่ก็ให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินคดีไปตามรูปแบบของคดีของทางตำรวจแต่ไม่ได้ติดใจติดใจถือโทษไม่ได้ติดใจถือโทษหรือฝังใจเอาโทษว่าว่าอะไรเงี้ยก็คือขอโทษก็คือขอโทษก็ก็อย่างน้อยก็เป็นบทเรียนของป้าอย่างหนึ่งแล้วครับว่าว่าไม่สมควรที่จะไปทำอะไรกับใครอะไรเงี้ย
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาคุณป้าก็คือข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะแล้วก็นำตัวไปส่งฟ้องต่อศาลศาลปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็นัดฟังคำสั่งอีกครั้งหนึ่งคือวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้ค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้ในเพจเชียร์ลุงตู่ซึ่งเป็นเพจที่สนับสนุนการทำงานของรัฐบาลก็มีการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ มีการขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือด้านคดีความแก่ป้าปูค่ะ ก็ระบุเลขที่บัญชีเป็นบัญชีของป้าปูเองได้เงินบริจาคไปสักประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ทีแรกเนี่ยคือคาดการว่าป้าปูน่าจะต้องเสียค่าปรับประมาณหมื่นบาทก็เลยมีการขอสนับสนุนเงินช่วยเหลือ นี่ค่ะก็เป็นความเคลื่อนไหวที่อยู่ในเพจของลุงตู่นะคะเพจเชียร์ลุง ทีนี้มีมุมของเพื่อนของป้าปูค่ะ เพื่อนป้าปูก็จะมีลุงสมชายกับป้าแจ๋ว ลุงสมชายเนี่ยบอกนะคะว่าป้าปูขายของอยู่ที่สถานีรถไฟมานาน น้องคนนี้เนี่ยนั่งไขว่ห้างแล้วก็ไม่ยอมลุกขึ้นตอนที่เพลงชาติมาจนกระทั่งเพลงชาติจบไป ป้าปูก็เลยเดินเข้าไปเตือนเพราะเห็นว่าไม่เหมาะสม ปกติป้าปูก็มักจะเตือนคนที่ไม่ยืนเคารพธงชาติเป็นประจำอยู่แล้ว แต่ทุกครั้งไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรง ครั้งนี้ที่รุนแรงเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเด็กก้าวร้าว ป้าปูก็เลยขาดสติ เช่นเดียวกับอีกคนหนึ่งนะคะ คือป้าแจ๋ว ป้าแจ๋วเนี่ยบอกว่าปกติป้าปูเป็นคนอารมณ์ดีไม่เคยทำร้ายใคร เป็นคนดีด้วย เป็นเอ่อเงินเนี่ยปกติเวลาแกได้จากขายของแกก็จะเอาไปแบ่งให้ป้าที่ป่วยนอนติดเตียงที่บ้านที่อยู่ในชุมชนใกล้ๆสถานีรถไฟนั่นแหละ ดังนั้นยืนยันป้าปูเป็นคนดี เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่ามันคงมีประโยคตอบโต้กันรุนแรงหรือหยาบคายจนกระทั่งเกิดเป็นบันดาลโทสะ
เขาเขาก็จะตักเตือนให้ คนอื่นเขายืนเคารพธงชาติตอนเวลาลงเขายืนกันหมดแต่นักเรียนคนนี้ไม่ยืนเขาไปตักเตือนให้ดีๆ ก็มาว่าเขา ว่าป้ายังมาเรื่องหนูป้าไปขายของเถอะ เป็นใครใครก็คือนะครับพูดอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นไรครับเขาก็อย่างเงี้ยปกติเขาเตือนหมด พอเห็นมันไม่ไม่สมไม่สมควรหรือไม่เหมาะสมเขาก็พูดบางคนก็ไม่ไม่ก็ไม่มีอาการอะไรมีแต่เนี่ยนักเรียนคนเนี้ย
ในในสายตาของเราคุณป้าเป็นเป็น
ดีคนดี
อารมณ์เหรอครับอารมณ์
อารมณ์
เป็นยังไงคะ
นิสัยเขาดี
เป็นแกแกอารมณ์ร้อนไหม
ไม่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 
อืม
เขาคนปกติอะดีเขาคนดี
อืมก้าวร้าวไหมคะ
ไม่กล้าละไม่ไม่
เออ
แต่ว่าเรื่อง ถ้าเป็นเราถ้าใจเรานะ เราเห็นคนไม่ยืนเราก็เราก็โมโหแหละ ว่าทำไมเพลงชาติขึ้นทำไมฉันไม่ยืนแค่เราไม่รู้สาเหตุเขาเป็นเพราะอะไร เขาทำไมไม่พูดหรอเขาปวดท้อง
อืม คือเรื่องนี้เนี่ยคุณป้าบอกว่ามันเป็นอารมณ์ชั่ววูบนะคะ แล้วก็มีลักษณะของการต่อว่าด่าทอกันอะไรเงี้ย แต่ว่าคนก็จะมองว่าคือถึงอย่างไรก็ตามคนคนหนึ่งก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำร้ายร่างกายอีกคนหนึ่งเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะมีการยั่วยุหรือไม่ก็ตามเนี่ยค่ะ ก็อย่างที่คุณลุงของน้องนักเรียนบอกไปว่าก็ให้อภัยนะ แต่ยังไงก็คือว่ากันไปตาม